สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับตัวระบบเรียกคิวนะครับแบบอ่านลำดับคิวนะครับซึ่ง ก็พัฒนาด้วย Google Script นะครับ เก็บฐานข้อมูลนะครับไว้ที่ Google Sheet นะครับ Google Sheet นะครับก็ จะมีฐานข้อมูลนะครับฐานข้อมูลหลักนะครับ เสียงนะครับแล้วก็ Setting นะครับก็เข้ามา Setting ในนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีคำแนะนำนะครับ วิธีการนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวพาไปดูระบบก่อนเลยนะครับ ส่วนของระบบนะครับก็จะมีอยู่ 3 หน้าด้วยกันนะครับหน้าแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของแอดมินนะครับ แอดมินนะครับก็จะเป็นหน้าประมาณนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ 4 ปุ่มด้วยกันนะครับก็จะมีปุ่มเรียกคิวนะครับ ก็ปุ่มที่2นะครับจะเป็นปุ่มเรียกซ้ำนะครับปุ่มที่ 3 ก็จะเป็นปุ่ม reset นะครับกรณีที่ต้องการ reset ค่านะครับ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายนะครับจะเป็นปุ่มวิธีการใช้งานนะครับอันนี้ก็คือแสดงวิธีการใช้งานนะครับ เนาะ สำหรับ หน้าที่2นะครับก็จะเป็นหน้าลงทะเบียนนะครับเพื่อขอรับคิวนะครับ ในหน้านี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะส่งให้ ผู้มารับบริการได้นะครับให้เขาลงทะเบียนนะครับก็จะแสดงคิวนั่นเองนะครับ แล้วก็หน้าสุดท้ายนะครับก็จะเป็นหน้าแสดงผลนะครับก็จะมี โลโก้มีชื่อกิจกรรมนะครับมีแบนเนอร์นะครับ แล้วก็มีในส่วนของลำดับคิวปัจจุบันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเวลาปัจจุบันนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวจะขอทดสอบให้ดูนะครับ เมื่อแอดมินนะครับ กดเรียกคิวนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ
เชิญลำดับที่ 1 ที่ช่องบริการค่ะ
เดี๋ยวจะขอกดเรียกอีกคิวหนึ่งนะครับ
เชิญลำดับที่ 2 ที่ช่องบริการค่ะ
นะครับเมื่อมีการกดเรียกคิวนะครับเขาก็จะบันทึกนะครับ สถานะนะครับแล้วก็สแตมป์เวลานะครับแล้วก็ คิวที่กำลังเรียกอยู่นะครับก็จะเป็นสถานะกำลังเรียกแบบนี้นะครับ กำลังเรียกแบบนี้นะครับ ในแอดมินนะครับสามารถที่จะ เรียกซ้ำได้นะครับ
เชิญลำดับที่ 2 ที่ช่องบริการค่ะ
ทีนี้นะครับในกรณีที่ต้องการที่จะรีเซ็ตนะครับก็คือเริ่มใหม่นะครับสามารถกดรีเซ็ตได้นะครับเขาก็จะไปลบ ข้อมูลออกนะครับให้เหลือแค่แถวเดียวนะครับเหลือแค่ลำดับแรกนะครับ เนาะเหลือแค่ลำดับแรกนะครับทีนี้นะครับในกรณีที่ล็อกอิน ผู้ใช้นะครับหรือว่าผู้รับบริการนะครับลงทะเบียนมาใหม่เนี่ยนะครับ จะลงเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ ลงเป็นชื่อจริงเลยแล้วกันนะครับ นะครับบัตรประชาชนขอสุ่มแล้วกันนะครับ นี่ก็สุ่มเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นดักไว้นะครับ ต้องกรอก 13 หลักนะครับ อันนี้ก็ต้องกรอก 10 หลักนะครับ ไม่งั้นก็จะไม่สามารถกดลงทะเบียนได้นะครับ สังเกตดูนะครับ ตอนนี้อยู่คิวที่ 4 นะครับ คิวที่4นะครับ เมื่อลงทะเบียนจะต้องได้คิวที่ 5 นะครับ นะครับ ก็มาแล้วนะครับ ได้ลำดับคิวที่ 5 นะครับ สามารถกดดาวน์โหลดได้นะครับ แล้วก็รองรับในส่วนของ มือถือด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ จริงๆรองรับนมือถือด้วยนะครับ เนาะ จะขอลงให้ดูใหม่แล้วกันนะครับ แบบรวดเร็วเลยแล้วกัน ประมาณนี้นะครับเนาะเปิดในมือถือก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะครับ เนี่ยนะครับโหลดไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะลำดับคิวนะครับ เนาะ ลงทะเบียนก็จะเข้ามาในนี้เลยนะครับ เข้ามาในนี้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในหน้าเรียกคิวนะครับ อันนี้ก็จะแสดงสถานะการเรียกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดนะครับ
เชิญลำดับที่
ลำดับที่ 1นะครับเขาก็จะมาแล้วนะครับ
1 ที่ช่องบริการค่ะ
เนี่ยครับ กดปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับ
เชิญลำดับที่
เนี่ยครับ
2ที่ช่องบริการค่ะ
กดปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับ
เชิญลำดับที่3ที่ช่องบริการค่ะ
นะครับ ในส่วนของการ setting นะครับ ก็ ซาวก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถที่จะเพิ่มซาวได้เองนะครับ ในกรณีที่มีซาวนะครับเนาะก็เอาไปฝากไว้ ที่ GitHub หรือที่เว็บไซต์อะไรก็ได้นะครับเนาะแล้วก็เอามาแปะนะครับ เนาะกรณีที่จะเพิ่มซาวนะครับ แล้วก็ในส่วนของ setting นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเซตได้นะครับเซต ชื่อกิจกรรมนะครับ ซึ่งชื่อกิจกรรมเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แสดงตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของโลโก้นะครับ ก็จะเป็นโลโก้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนของแบนเนอร์นะครับ สุดท้ายนะครับเนาะ นะครับ สามารถเอาไปฝากในเว็บนะครับ แล้วก็เอาลิงก์มาแปะได้นะครับ ก็จะแสดงตรงนี้นะครับแบนเนอร์นะครับ เนาะก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับคำแนะนำในการเอาไปใช้นะครับ เมื่อเราได้ลิงก์ที่ deploy นะครับ เมื่อเรา deploy เสร็จเนี่ยนะครับ ก็จะได้ exec นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ที่ลงท้ายด้วย exec นะครับ เนาะ พอเราได้แล้วนะครับ เราก็มาเปิดหน้านี้นะครับ ถ้าเราเอามาเปิดเนี่ยนะครับ มันจะเป็น หน้าแสดงผลหลักนะครับ หรือว่าแสดงคิวปัจจุบันนะครับเนาะคิวปัจจุบันนะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะเปิดหน้าแอดมินนะครับ เราก็แค่เอาตรงนี้นะครับ มาต่อกับ exec นะครับ เนาะต่อกับ exec นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ มันก็จะเปิดหน้าแอดมินนั่นเองนะครับ แล้วก็ในหน้าลงทะเบียนก็แค่เอา ตรงนี้นะครับเพจเท่ากับ register นะครับ มาต่อก็จะเป็นหน้า ลงทะเบียนนั่นเองนะครับเนาะก็ส่งลิงก์นี้ให้ ผู้ที่มารับบริการได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจก็สามารถที่จะ ติดต่อมาได้นะครับเนาะติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ Contact นะครับ ด้านล่างลิงก์ YouTube นะครับเนาะถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถที่จะ สอบถามนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ติดต่อมาได้นะครับ เนาะ วันนี้ก็ขอบคุณครับ